เอาเริ่ม
อ่าตัวต่อไปนะแต่จะเป็นตัว roll up ตัวนี้นะครับ roll up อันนี้ง่ายอันนี้ก็รูดซิปออกจากปลอกมา
สองอันเหมือนกันหมดไหม
เหมือนกันครับสองอันเหมือนกันเลย แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้มันจะมีสื่ออยู่ข้างในตัวมันแล้วเราไม่ต้องเอาสื่อออกไม่ต้องเอาสื่อประกอบอะไรเลย ก็ดึงออกมาจากห่อนะครับ พอดึงออกมาแล้วให้กางฐานออก ตัวนี้จะเป็นตีนของมันนะครับ นี่สองอัน พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเอาเหล็กมันออกมาเหล็กจะสอดไว้ตรงนี้นะ เหล็กนี้เราก็แกะได้เลย นะครับเหล็กจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกระบี่กระบอง
อ๋อ อ๋อกระบอง
ให้เสียบนะครับเข้ารูแบบนี้
อ๋อมีข้อต่อของมัน
แล้วก็เป็นข้อต่อแบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะยึดกับแง่งของสื่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงเดินมาตรงนี้นะครับ ให้ดึงสื่อออกมานะครับตัวนี้ ดึงออกมาได้เลยเอาเอาเสาเนี่ยแหย่เข้าไปก่อนมันจะมีรู มีรูด้านล่าง
เอาเอาเอาด้านในด้านด้านไม่เสาตัวไหนเอาเอา
นี่นี่เอาเอาเสาตัวที่ไม่มีสีดำ
เอาไม่มีสีดำแหย่ลงไปแหย่เข้าไปในรูปึ๊บ
อ่าแหย่เข้าไปในรูปุ๊บ ใช่ แหย่ปุ๊บมันก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วเราก็เหยียบฐานไว้ด้วยนะครับกันมันล้ม
อ๋อมัน อ๋อมันล็อกอยู่แล้ว อ๋อ อ๋อเหยียบฐานกันล้ม
แล้วก็ดึงขึ้นมา
แล้วก็ลูดขึ้นมา
แล้วตัวนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้ ตัวนี้มันจะมีร่องตัวนี้มันจะเป็นเป็นเป็นปีเนียมอ่อนนะครับ
อ๋อ
ก็เสียบเข้าไปในร่องมันได้เลย นี่
อ๋อมันจะเป็นร่อง
มันก็จะอยู่ลักษณะนี้เราก็หาอะไรมาดาม กันลมนิดนึง ปึ๊บวางมันก็จะอยู่แบบนี้ แต่ให้วางกันลมมานิดนึงครับตรงนี้ลมมันจะแรง
อืม
หาอะไรมาทับฐานมันไว้มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ นะครับอันนี้ก็เก็บก็เหมือนเดิม เหยียบฐานไว้ดึงสื่อขึ้นนะครับเอาเหล็กออกแล้วก็อันนี้ก็ค่อยๆลงอย่าปล่อยเลยนะมันจะพัง แล้วก็ เหล็กถอด ครับเหล็กถอดพับ
เหมือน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 กับ
แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เก็บในรูนี้เหมือนเดิม
เหมือนเหมือนเต็นท์เหมือนเต็นท์สนาม
นะครับ ใช่มันเต็นท์คล้ายๆเต็นท์แล้วก็ขาพับเหมือนเดิม
คล้ายๆคล้ายๆเรากางเต็นท์มุ้งกับมุ้งมุ้ง มุ้งพักแรม
นี่ครับ ไอตัวนี้จะมีสองตัวนะครับ
มีสองตัว
ใช่ ตัวนี้จะมีสองตัวบ๊อบเดสจะมีหนึ่งตัวนะครับตรง roll up เนี่ยจะมีสองตัวโอเคก็ประมาณนี้เก็บก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
เวลาเก็บ โอเค
ใส่ถุงก่อน
โอเคจบก่อนนะ
ครับผม